การปฏิบัติ จะพูดถึง ถ้าว่าโดยขั้นตอน ขั้นตอนของการปฏิบัติ สำหรับผู้ใหม่ จะเริ่มต้นจาก การรู้จักกำหนดบัญญัติอารมณ์ไปก่อน ระลึก บัญญัติอารมณ์ แล้วค่อย เชื่อมโยงไปสู่ขั้นตอนที่สองกำหนดปรมัตถ์เจาะจง พอรู้จักกำหนดปรมัตถ์เจาะจงบางส่วนได้แล้วก็ ขึ้นสู่ขั้นที่สามกำหนดปรมัตถ์โดยทั่วไป พอกำหนดปรมัตถ์ทั่วไปได้ดี ก็ขึ้นไปสู่ การละรู้ละวาง การปรับเข้าสู่ความเป็นกลาง นะขั้นตอนที่ห้าก็เป็นเรื่องผลนะ เข้าถึงผลคือ วิมุตติความหลุดพ้น จากกิเลส แล้วก็จะมีอยู่ 4-5 ขั้นตอน ในขั้นตอนที่หนึ่งเรียกว่ากำหนดบัญญัติ อารมณ์ที่เป็นบัญญัติ บัญญัติก็จะมี บัญญัติโดยชื่อเรียกบัญญัติโดยรูปร่างบัญญัติโดยความหมาย อย่างเช่น เดินจงกรม มีคำบริกรรม เช่นบริกรรมพุทโธ บริกรรม ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนออย่างนี้ ยกหนอเหยียบหนอเป็นต้น เรียกว่าเรามีบัญญัติเข้ามาช่วยคำบริกรรมถือว่าเป็น มันเป็นภาษา ที่เรียกบัญญัติขึ้นมาสมมุติขึ้นมา ให้บริกรรมอยู่ในใจแล้วก็ บัญญัติโดย รูปร่างเห็นรูปร่างเท้ารูปร่างขาอย่างเงี้ยเป็นมโนภาพเป็นบัญญัติ แล้วก็บัญญัติโดยความหมายก็คือ ใส่ค่าลงไปว่านี่คือขวา นี่คือซ้ายอย่างเงี้ยเป็นความหมายเป็นบัญญัติหนึ่ง ย่าง ขวาย่างไปเนี่ยก้าวไปเนี่ย หรือว่ายกหนอย่างหนอเหยียบหนอ ก็เรียกว่าเป็นมีทั้งบัญญัติโดย คำเรียกชื่อหรือคำบริกรรมบัญญัติโดย รูปร่างบัญญัติโดยความหมายขวาซ้ายยกย่างเหยียบก็เป็นความหมาย แต่ก็จะช่วยให้จิตใจเราตั้งมั่นได้ดี พอเรามีบัญญัติเนี่ยจิตมันก็จะเกาะอยู่กับ กายได้ดีทำให้จิตมันตั้งมั่นได้ไวได้สมาธิได้ไว หรือว่า อย่างนั่ง บางท่านกำหนดที่ท้องเนี่ย ท้องหนอพองหนอยุบหนอเนี่ย ตั้งสติไว้ที่หน้าท้อง ท้องพองก็ว่าพองสุดพองก็หนอท้องยุบยุบหนอ คำพูดในใจว่าพองหนอยุบหนอเป็นภาษาเป็นสมมุติเรียกว่าสัทธบัญญัติ แล้วก็ยังมีเห็นเป็นมโนภาพเป็นรูปร่างท้อง หรือว่าเป็นความหมายว่านี่คือพองนะนี่คือยุบมันก็เป็นสมมุติอันหนึ่ง แต่ว่ามันก็ช่วยให้จิตมันจะเกาะมันจะตั้งมั่นขึ้น ทำให้จิตเกาะอยู่กับกายทำให้เกิดความตั้งมั่นของจิตได้สมาธิได้ไว หรือท่านที่กำหนดที่ลมหายใจเข้าออก ก็มีการ บริกรรมไปด้วย พุทโธอย่างเนี้ยเข้าพุทออกโธ หรือธัมโมหรือสังโฆ เนี่ยหรือว่า พุทโธเมนาโถหรือพุทธังสนังกัจฉามิ มีคำเรียกอยู่ในใจเป็นภาษา แล้วก็มีการ ระลึก ถึงความหมายว่านี่คือเข้านะนี่คือออก นี่เข้ายาวออกยาวนี่เข้าสั้นออกสั้น ก็เป็นการตีความหมายของอารมณ์เหล่านั้น ความหมายมันก็เป็นบัญญัติอย่างหนึ่ง หรืออาจจะเห็นเป็นสายลมเข้าสายลมออกหรือเห็นเป็นรูปร่างจมูก อะไรอย่างเนี้ยก็มีอารมณ์เป็นสมมุติอย่างหนึ่ง ดังนั้นขั้นตอนที่หนึ่งถ้าเราจะ ทำไปตามง่ายๆก่อนก็เอาบัญญัติมาช่วย แล้วแต่ว่าเราจะใช้บัญญัติแบบไหน แม้แต่การนับลมหายใจเนี่ย ในอรรถกถาท่านก็แนะนำเรื่องการนับลมหายใจหายใจเข้านับหนึ่ง หายใจออกนับหนึ่งนับเป็นคู่ๆกัน หายใจเข้านับสองหายใจออกนับสอง หายใจเข้านับสามหายใจออกนับสาม หายใจเข้านับสี่หายใจออกนับสี่ หายใจเข้านับห้าหายใจออกนับห้า แล้วก็มาขึ้น1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6แล้วก็มาขึ้น1 1ไปถึง7 7 1 1ไปถึง8 8 1 1ไปถึง9 9 1 1ไปถึง10 10จิตมันก็จะต้องอยู่ กับลมหายใจเพราะถ้าจิตไม่คอยดูลมมันก็จะนับไม่ถูก ช่วยให้จิตมันต้องคอยดูลม นะ ถ้านับไปผิดถูกนับไปเกินนับไปขาดก็ขึ้นต้น1 1ถึง5 5จิตมันก็จะสงบตั้งมั่นได้ไว แต่ไม่ใช่เรานับเร็วๆอย่างที่พูดนะก็นับช้าๆตามจังหวะของลม นะ อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งใช้ มีบัญญัติเข้ามาด้วย ทีนี้พอเราใช้บัญญัติ บริกรรมภาวนาดูลมดูความหมาย จิตใจตั้งมั่นดีแล้วเนี่ย ต่อไปมันก็เลื่อนชั้นเป็นขั้นตอนที่สอง กำหนดปรมัตถ์เจาะจง คือเข้าไปดูปรมัตถ์อารมณ์ ปรมัตถ์ก็คือสิ่งที่มันเป็นจริงแท้ๆสิ่งที่เป็นจริงแท้ๆเรียกว่าปรมัตถ์หรือเรียกว่าสภาวะ หรือเรียกว่ารูปธรรมนามธรรม ให้ระลึกเข้าไปจดสภาวะ อย่างเช่นเวลาเดินเนี่ย ถ้าเรากำหนดขวาซ้ายเนี่ยมันเป็นการกำหนดบัญญัติอารมณ์ แต่ถ้าไปรู้ที่ความรู้สึก มันมีหนักเบาอย่างที่เมื่อช่วงเช้าแนะนำไปเนี่ย ที่ผมแนะนำก็คือแนะนำให้เขาถึงตัวสภาวะ สังเกตความหนัก เหยียบลงไปแล้วหนักตึง ยกขึ้นมันก็หย่อน ความตึงความหย่อนเป็นตัวสภาวะ หรือว่ารู้สึกไหวเคลื่อนไหวอย่างเงี้ย ร้อนเย็น แข็งขวาเท้ากระทบรู้สึกแข็ง หรือไปเหยียบ ในบางที่รู้สึกมันนิ่มอะไรเงี้ย แข็งอ่อนร้อนเย็นตึงหย่อนไหวนะเป็นตัวสภาวะ แต่ว่าเป็นการกำหนดสภาวะเฉพาะที่เฉพาะที่เท้าที่ขา แต่ก็ อาจจะมีบัญญัติด้วยเห็น ขวาด้วยซ้ายด้วย มีคำบริกรรมด้วยแต่ก็ไปสังเกต สภาวะด้วยมันก็จะสลับกันบัญญัติปรมัตถ์บัญญัติปรมัตถ์ หรือว่าเวลานั่งบางท่านเคยทำเรื่องพองหนอยุบหนอมาเนี่ย กำหนดพองหนอยุบหนอเนี่ยต่อไปมันจะไปสังเกตที่ตัวสภาวะ ความไหวๆท้องที่ไหวๆเป็นสภาวะเป็นธาตุลม ตึงๆหย่อนหย่อนตึงตึงหย่อนไหวตึงหย่อนไหว อันนี้เป็นตัวสภาวะแต่มันเป็นการ กำหนดสภาวะเฉพาะที่เฉพาะบริเวณที่ท้องเท่านั้น หรือว่า ท่านที่กำหนดลมหายใจเข้าออกเนี่ย ตอนแรกก็บัญญัติดูเข้าออกพุทโธนับลมหายใจ พอขั้นที่สองเนี่ยก็จะเริ่มไปสังเกตความรู้สึก ลมกระทบโพรงจมูกรู้สึกออกกระทบรู้สึก สัมผัสนะกระทบรู้สึกเย็น ตอนเข้าเย็นตอนออกอุ่นๆอะไรเนี้ย มันไปสังเกตที่ผัสสะที่กระทบ สัมผัสเย็นร้อนเนี่ยเข้าไป กำหนดสภาวะนะ แต่มันเป็นการกำหนดสภาวะเฉพาะที่เฉพาะบริเวณ ลมหายใจที่โพรงจมูก หรือว่า ไปสังเกตทรวงอก ไหวๆกระเพื่อมกระเพื่อมท้องกระเพื่อมกระเพื่อมเนี่ย เป็นการกำหนดสภาวะนะปรมัตถ์นะแต่ว่าเป็นปรมัตถ์เฉพาะที่ จากแถวทรวงอกแถวหน้าท้อง นะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สองเรียกว่าเริ่มไปสังเกต ดูสภาวะ เจาะจงเฉพาะที่ เมื่อเราฝึกอย่างนี้เก่งขึ้น ดูสภาวะได้เก่งขึ้นดีแล้วเนี่ย ต่อไปมันก็จะพัฒนาไปสู่ขั้นตอนที่สาม กำหนดปรมัตถ์โดยทั่วไป ดูสภาวะทั่วทั้งตัวเลย สมมติว่าเราเคยกำหนดเดินจงกรมดูเฉพาะที่ฝ่าเท้าดูเฉพาะที่ขาที่เท้า ดูความรู้สึกที่เท้ากระทบหรือ ตึงแข็งหนักเบาที่เท้าที่ขา ต่อมาเราจะฝึกการรู้ทั้งตัวนะ เพราะว่าความตึงหย่อนไหวความเคลื่อนไหวมันไม่ใช่มีเฉพาะที่ขา แถวสะโพกก็รู้สึกเคลื่อนไหวแถวลำตัว มันรู้สึกสะเทือนเคลื่อนไหวทั้งหมด เวลาเหยียบไปเนี่ยมันสะเทือนขึ้นไปกระดูกสันหลังสะเทือนไปถึงศีรษะ สามารถระลึกได้ทั้งตัวนะความรู้สึกสภาพ นะต้องฝึกขึ้นมาฝึกรู้สึกรับรู้ความรู้สึกได้ทั้งตัว พอกำหนดรู้ความรู้สึกได้ทั้งตัวทั้งกายแล้ว ต่อไปมันก็พัฒนาไปสู่การรู้เพิ่มไปถึงทางใจด้วย ปรมัตถธรรมหรือสภาวธรรมมันไม่ได้มีเฉพาะทางกาย มันจะมีทางใจด้วยก็ระลึกไปถึงทางใจ สภาวะหรือนามธรรมที่มันเกิดทางใจก็จะมีอะไร มีความนึกคิดมีความปรุงแต่งมีความรู้สึก สบายใจไม่สบายใจสงบใจไม่สงบใจชอบใจไม่ชอบใจความจำได้หมายรู้ความปรุงแต่งความรู้สึก เหล่านี้เป็นตัวสภาวะของ ทางใจต้องระลึกด้วยเจริญวิปัสสนา เนี่ยระลึกเข้าไปรู้ถึงใจแต่ทางกายก็ยังรู้อยู่ด้วยนะ ทางกายมันรู้ง่ายกว่าความไหวความเพิ่มสะเทือน แต่เพิ่มไปรู้ทางใจด้วย พอทำได้มันก็จะเกิดการรู้ทั้งหมดเลย รู้ทั้งตัว เกิดความรับรู้ความรู้สึกทางกายทางใจเรียกว่า จึงเรียกว่ารู้ตัวทั่วพร้อม คำว่ารู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ยมัน คือมันรู้อย่างนี้คือมันรู้ได้ทั้งหมด มันรู้สภาวะได้ทั้งหมดทั้งตัวทั้งกายทั้งใจไปหมดเลย โดยที่ไม่ต้องเลื่อนไปเลื่อนมา รู้ทีเดียวจิตที่เราฝึกมากขึ้นมากขึ้น มันก็จะมีกระแสรับรู้สภาวะ ได้ทั้งตัวนะ ทั้งรู้กายมันก็รู้ใจรู้ใจมันก็รู้ไปถึงกาย เนี่ยถ้าเราฝึกมากขึ้นมันจะไปอย่างนั้น ทีนี้พอเราฝึกตรงนี้ได้ดีแล้วเนี่ย ทำฝึกหลายๆหลายๆวันก็มันก็จะเก่งขึ้นเก่งขึ้น เราก็ไปสู่ขั้นตอนที่สี่ รู้ละวาง ฝึกให้มัน เป็นกลางมากขึ้น หมายถึงว่าฝึกการละวางการปล่อยวางการวางใจเป็นกลางโดยที่สุด มันก็จะเหมือนหยุดใจไว้นิ่งๆไม่ต้องวิ่งกำหนดดูอะไรละ วางใจหยุดใจอยู่เฉยๆแต่มันก็ยังรับรู้อยู่ วางใจเฉยๆแต่สติสัมปชัญญะมันก็จะทำงานรับรู้เพราะเราฝึกมาเยอะ นะ การหยุดใจไว้นิ่งๆไม่ต้องวิ่งจับอารมณ์เนี่ย แต่มันก็ยังมีอารมณ์มีสภาวะไม่รู้มันก็จะเกิดความเป็นกลางขึ้น นะ เพราะถ้าไม่ปรับเป็นกลางเนี่ยมันบางทีเรา จับอารมณ์รับรู้อารมณ์มากๆมันจะเหนื่อยนะ เหมือนเจ้าของบ้านเนี่ย ตอนแขกมาน้อยๆรับแขกส่งแขก มันก็จะไม่เหนื่อยแต่ถ้าแขกมาเยอะทำไง โอ้วิ่งรับแขกส่งแขกเดี๋ยวมาประตูนั่นประตูนี้ มันจะเหนื่อย เหมือนผู้ปฏิบัติเนี่ยพอเราฝึกสติสติมันเจริญขึ้นมันว่องไว มันจับสภาวะได้ต่างๆไวแล้วกัน แต่มันจะเหนื่อย ไม่สงบ จึงต้องมาสู่ขั้นตอนที่สี่เนี่ยการปล่อยวางการละวางกัน ฝึกการละวางการปล่อยวางรู้ละวางวางเหมือนหยุดใจเหมือนวางใจอยู่เฉยๆเหมือนเจ้าของบ้านที่ ไม่ต้องไปคอยดักแขก อยู่ในบ้านตัวเองเฉยๆแต่ก็ตื่นรู้อยู่นะ แขกเข้ามาหาเอง แจกก็คุ้นเคยกันนะก็มาเองมาเอง เหมือนผู้ปฏิบัติแม้จะวางใจอยู่เฉยๆแต่มันก็ยังมีสภาวะมาให้รู้อยู่ สติมันก็ยังทำงานรับรู้สภาวะแต่มันจะเบาขึ้น มันจะสงบขึ้นถ้ามีการปล่อยการวางมากขึ้น ถ้าท่านทำมาถึงขั้นระดับนี้เนี่ย มันก็จะเกิดวิปัสสนาญาณขึ้น รู้เห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นความเกิดดับของสภาวะ จากการเห็น เป็นบางขณะบางช่วง ต่อไปมันก็จะเห็นมากขึ้นละเอียดขึ้นเกิดดับจน มากมายสภาวะ ลองคิดดูว่าเมื่อเกิด ญาณวิปัสสนารู้เห็นความเปลี่ยนแปลงแตกดับในกายในใจเนี่ย มันจะรู้สึกยังไงถ้ามันเห็นเปลี่ยนแปลงตลอดเนี่ย แตกดับตลอดกำหนดตรงไหนก็เปลี่ยนแล้วนี่ก็ดับอันนี้ก็หมด ความรู้สึกของความไม่เที่ยงของความเป็นทุกข์ความทนอยู่ไม่ได้ตั้งอยู่ไม่ได้ความบังคับไม่ได้ ความไม่ใช่ตัวตนมันก็จะเกิดขึ้น นะ ญาณทัศนะนะ มันจะก็เกิดรู้เห็นความจริงเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดดับ ว่า สังขารร่างกายจิตใจเนี่ยเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่ตัวตนแล้วเคยยึดถือเป็นตัวเราเป็นตัวตนของเรา ก็เกิดความรู้เห็นว่ามันเป็นเพียงสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งธรรมชาติแต่ละอย่าง ที่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยดับไปตามเหตุตามปัจจัย เนี่ย ในที่สุดก็จะเข้าถึงดวงตาเห็นธรรม ยังกินจิตสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติ เหมือนพระ เหมือนโกณฑัญญะที่ท่านฟัง เนี่ยธรรมจักรปวัตตนสูตรที่เราสวดวันนี้ที่พระเจ้าแสดง ดวงตาเห็นธรรมเกิดขึ้น ท่านก็เปล่งออกมาว่า ยังกินจิตสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติ ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นมีความดับไปโดยธรรมดา คือท่านก็ไม่รู้จะเรียกชื่อมันว่าไง ก็เรียกเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คือธรรมชาติในตัวเนี่ยมันไม่ใช่สัตว์บุคคลแล้วก็ไม่รู้จะเรียกชื่อว่าไง เพราะว่าพระพุทธเจ้ายังไม่ได้บัญญัติศัพท์นะ ยังไม่ได้บัญญัติว่านี่เรียกว่ารูปขันธ์นี่เรียกว่าเวทนานี่ว่าสัญญานี่สังขารวิญญาณ ศัพท์เหล่านี้เป็นศัพท์ที่พระเจ้าบัญญัติขึ้นมาในภายหลังเพื่อจะสอน อย่างนี้อันนี้เรียกว่าวิญญาณนี่เรียกจักขุวิญญาณนี่โสตวิญญาณ พอ บัญญัติขึ้นมาแล้วเนี่ยพระก็ พูดตามได้ถูกสื่อคำสอนได้ถูก แต่ตอนโกณฑัญญะท่าน เห็นความจริงเนี่ย ยังไม่รู้จะเรียกว่าไง ที่จริงท่านก็ไปเห็นรูปนามนั่นแหละเห็นขันธ์ห้าเกิดดับเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ตัวตน แต่ท่านก็เรียกไม่ถูกก็เรียกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็มีความดับไปเท่านั้น การรู้เห็นความเป็นจริงอย่างนี้มันจะเกิดการยอมรับไหมล่ะ การยอมรับว่ามันไม่สามารถเราไปบังคับมันได้ว่าจะต้องให้มันคงที่ อย่าแก่อย่าเจ็บอย่าตายนะมันบังคับไม่ได้นะ มันก็ต้องยอม เพราะเราไปเห็นสิ่งที่มันบังคับไม่ได้ มันต้องเป็นไปตามเหตุปัจจัยอย่างนี้เมื่อมีเหตุปัจจัยประกอบขึ้นมามันก็เกิดขึ้นมา พอเหตุปัจจัยหมดไปมันก็ต้องดับไปเราจะไป ห้ามมันไม่ได้อย่าให้เกิดอย่าให้ดับในรูปนาม จึงต้องยอม เมื่อยอมมันก็เย็น ยอมเป็นจึงเย็นได้ยอมลงจึงปลงได้ ยอมสนิทจึงพิชิตชัยชนะจิตก็ถึงความอิสระหลุดพ้น ความอยากความยึดก็ถูกละออกไป เพราะมันต้องยอมไม่สามารถ จะเอาให้อย่างนั้นได้เป็นอย่างนี้ตามใจปรารถนาได้ไม่ได้ ดังนั้นการปฏิบัติที่จริงแล้วมันไม่ได้ไปเอาชนะนะ แต่ปฏิบัติไปแล้วสู่การยอมได้ มันไม่ใช่ง่ายการยอมเนี่ย การที่เราคนเราทุกข์มีญาติโยมที่ทุกข์ทุกวันเนี่ยเพราะไม่ยอม ไม่ยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นทำไมต้องเป็นอย่างนั้นทำไมต้องทำอย่างนั้น ทำไมต้องมาสูญเสียทำไมต้องมาพลัดพรากทำไมเราต้องเป็นอย่างนี้ แต่จริงมันต้องเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะมันมีเหตุปัจจัยต้องให้เป็นอย่างนั้น เป็นไปตามกรรมบ้างเป็นไปตาม เหตุปัจจัยเหตุปัจจัยมันมีหลายอย่าง ทั้งกรรมทั้งจิตทั้งอุตุทั้งอาหาร เหมือนไฟที่มันสว่างขึ้นมาเนี่ย เราก็บอกมันสว่างได้อย่างไรเอาเพราะมันมีดวงไฟ ถ้ามันมีดวงไฟอย่างเดียวมันสว่างได้หรือ มันก็ต้องมี กระแสไฟกระแสไฟมันมาได้เองหรือมันก็ต้องมีสายไฟ เหตุนี่คือปัจจัยของมัน นั้นธรรมชาติแต่ละอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะประกอบด้วยเหตุปัจจัยหลายๆอย่าง เหตุปัจจัยนั้นมันประกอบขึ้นมามันก็ทำให้สิ่งที่เป็น รูปนามขันธ์ห้ามันก็เกิด พอเหตุปัจจัยมันเปลี่ยนแปลงดับไปมัน รูปนามขันธ์ห้าอันนั้นที่เป็นผลก็ต้องดับไป มันธรรมดาเนี่ยเรียกว่าธรรมดา เหตุเกิดผลก็ต้องเกิดเหตุดับผลก็ต้องดับ ธรรมดาก็คือมันต้องเป็นของมันอย่างนั้น ตถตาเป็นเช่นนั้นเอง นะ อิทัปปัจจยตากฎธรรมดาของธรรมชาติ สิ่งนี้เกิดเป็นปัจจัยต่ออีกสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ดับเป็นปัจจัยต่ออีกสิ่งนี้ดับ เหตุปัจจัยเกิดเหตุสิ่งที่เป็นผลก็เกิดเหตุปัจจัยดับผล นี่คือความเป็นจริงของชีวิต ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุธรรมชาติประกอบขึ้นมา การปฏิบัติวิปัสสนาก็เพื่อไปรู้เห็นอย่างนี้ถ้ารู้เห็นอย่างนี้ก็ถือว่า มีปัญญา รู้เห็นความจริง การรู้เห็นความจริงอย่างนี้มันไม่ใช่ความคิด ไม่ใช่เรานั่งคิดนั่งนึกวิจัยวิจารณ์จน มันความรู้จากความคิดก็ระดับหนึ่ง แต่ความรู้จาก วิปัสสนาญาณมันเป็นความรู้แจ้งคือมันรู้จริงๆรู้ต่อหน้าต่อใจ นะ รู้เห็นต่อหน้าต่อใจอย่างนั้น ดังนั้นการจะรู้เห็นต่อหน้าต่อใจจริงๆก็คือต้องอาศัยการเจริญสติ ให้อยู่กับสิ่งที่เป็นจริงที่เป็นปัจจุบัน ฝึกสติให้ระลึกเข้าไปถึงตัวสภาวะที่เป็นปัจจุบัน แต่นี้ว่าคนใหม่ๆเนี่ย จะให้ทำ เลยได้ไหมล่ะระลึกทำความระลึกรู้สึกตัวดูสภาวะที่ ปรากฏเป็นปัจจุบันทางกายทางใจ ทำได้ถ้าทำได้มันก็คือ ทางลัดทางตรงเลยทำกันไปตรงๆมันก็จะเข้าสู่ทางของวิปัสสนาตรงๆระลึกรู้สึกตัวทั่วพร้อมเข้าไปดูสภาวะตรงแล้วว่าเราข้ามขั้นเลย มาสู่ รู้ละรู้สภาวะทั่วไปอย่างปล่อยวางถ้าทำได้มันก็ได้ แต่ถ้าไม่ได้มันก็ ไม่ได้ตั้งหลักไม่ถูก จึงต้องมา ทำไปตาม ง่ายๆก่อนเช่นใช้บัญญัติไปก่อนให้จิตใจมันตั้งมั่น แล้วก็ค่อยพัฒนาพัฒนาขึ้นไป ครับอันนี้ผมก็ใช้เวลาอันสั้น ให้ครบ กระบวนการของการปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างนี้ นะก็หวังว่าจะเป็นแนวทาง เหลือแต่ว่าท่านจะฝึกไปเท่านั้นนะ มันไม่ใช่ฟังแล้วก็ ทำได้นะ มันได้มันที่การฝึกชำนาญฝึกแล้วฝึกอีก นะนักกีฬาที่จะเก่งมันต้องฝึกซ้อมเยอะ ผู้ปฏิบัติธรรมที่จะเก่งก็ต้องฝึกซ้อมภาคเพียรไม่ใช่ ทำทีเดียวแล้วก็จะทำได้ นั่นก็ขออนุโมทนาทุกท่านให้ได้ ตั้งใจฝึกฝนอบรมของตัวเองให้ ยิ่งขึ้นไปให้สำเร็จสมความ ปรารถนาเถิด